วันนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยวบ้านฝายมูล หมู่ที่หนึ่ง ตำบลป่าคา อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน เป็นหมู่บ้านเก่าแก่ของชาวไทยพวน ที่มีประวัติศาสตร์ ความเป็นมายาวนานนับร้อยปี มีทั้งภาษา วัฒนธรรม คติความเชื่อ และวิถีชีวิตแบบชาวไทยพวน ที่ยังหลงเหลือเป็นร่องรอยแห่งอัตลักษณ์ ภูมิปัญญา มีโอกาสได้พบปะพูดคุย แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชาวไทยพวน ชาวไทยพวนให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น อย่างดี บ้านฝายมูลมีต้นไม้ขนาดใหญ่ อายุนับร้อยร้อยปี คือต้นจามจุรี หรือต้นฉำฉา ซึ่งเป็นมหัศจรรย์ใจกลางหมู่บ้าน ของบ้านฝายมูล มีโอกาสได้พบปะกับช่างตีเหล็กชื่อช่างวิจิตร ได้เล่าให้ฟังว่าการตีมีดแบบชาวไทยพวน เป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนับร้อยร้อยปี บ้านฝายมูล มีทั้งศิลปะวัฒนธรรม ที่รอให้ผู้คนเข้ามาศึกษา เรียนรู้ และแลกเปลี่ยนอีกมากมาย ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากผู้ใหญ่สมศักดิ์จินะปันมาณโอกาสนี้ด้วย ขอบคุณครับ